วันนี้วันที่22มิถุนายน2568แบบเป็นครั้งที่53ที่ข้าพเจ้าพณินนาเทียนทองขอถวายเสียงสวดสาธยายท้าสูตรพระป,ปริละมณ์่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาและครูบาอจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าทรงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคาราพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถิด หนึ่งบทกราบพภารัตนาตายอรหังสัมมาสัพพุทโธพระขวาพุทธังพระขวันตังพิวาเชมีสวกขาโตพระขวตาธรรมโมธรรมังนามัสสามีสุปฏิปันโนพระขวโตสาวกสังโคสังฆังนามามีสองบทบูชาพระพริพินาอารหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปริณิพุโตคุเนหิ ทารมาโนธานิปารมีหิตจติสติยาวชิวังอาหังพุทธังทำมังสังครชรนังคโตปูเชมีรัตนตายางทำมาจรามีโสธินาสามบทสดชุมนมเทวดาสมันตาจะกวาเลสุอันตรคชันตุเทวตาสัตถมังมุนิราชัสสสุนันทุสาขโมขัง สักเคกาเมืจะรู้เปื่อิีาต้วตจันตริเควมมานีทีเปรัเทจะขาเมตรวนาหนาันเอกหัวุริเขเตผมมาจายันตุเทวาชลธลวิสเมยขคันทัพนาขาเตทันตาสติเกยังมนิวรวจนังสาธวเมสุนันโตธรรมมาสนการรอยามพัทนตาธรรมสุนการรอยามพัทันตา ธรรมสวนกาโรยยามพระทันตาน 4. ี่บทสวดปุพภะคานมการนโมตัสละภคกวตตะราะโตสัมมาสัมพุทธัะนโมจตัสสาภคกวตตวรระโตุสัมมาสัมพุทธสะห้าบทสวดไตยชนะคมพุทธังสรณังัะฉามีธัมมงสรณังัะฉามีสังฆังสรณังคัะฉามี ทุติยังปิพุทธงสารนังขชามีทุกทยังปิธรรมาสารนั um> ่งข้าฉมีทุตทยังปิสสงคัญสารนังขชามีตติยัปิพุทธสารนังขชาัมีตติยัปิธรำมาสารนังขชามีตต่ยังปิสังคัญสารนังขชาฉนมีพบวสัจจกริยาขาา นาทีเม่สารนังอันยังพุทธเมสรนังวรรงเอตนาสัจจะวชนสติทีเมหนตุสัพพทานาทีเมสรังอันยังขโมเมสารนังวรรงเอเตนาสัจจะวชนาสวดทเมหตุสัพพทานาทีเมสรังอันยัสังโฆเมสารนังวรรงเอเตนะสัจจะวชนสวดทเมหันตุสัพพทาเจบุสวิรัตนาปนามคาถา โพธังนะเมรัตนาโพตัสรีรัตจิตตังทรมังนะมเมรัตนาโพตาวิสุทธิสารังสาคั้งนะเมรัตนาโพตัสุสีรสิทิงเอตังนัมเมติรัตนารัตนาตยวะหังสมมาสมมสริตตวทุวิเศสพูตังอัญโยยายุตะคุณโยควาสสะปวัตตังอาศุมิตยมหิปิเทวะยะธาติทันเทเอกังวินาติตาเรสามะสัมภเวนะโลกา โลเกกทาจิจะจิเรนะจะปาตุโูตังคัมพีระยางวิชยางอาทิถุทัสสะทางวินยยหิปันติตชัชะเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกทาจุลับจุบลาลภนียังเกสัจ,จิสุทุวิทิตังคุณกายาตายานาเมหิเยวาชานะตายาสุวิสุตัมติสมุปัสตังมนาสิ สุธะปะสาทถฐานนางปุญญาธิกานามะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจะนโมขัสารานังขตานังโูชาระเฮสุปารามังอภิโูเชนัยยังนิพานัสัจิกริยายุปนิสยยัตถังสัมมากิเลสัมะลสธนสิทธิยาจาสาธูหิอัถฐกุสเลภุปเเสวเวนิยังปานิหิจาปิสาระนัง ขมันียเมวะทัสมาหิตังติรัตนะสาระนั้นขัมหารดินที่ว่างขณะเนสุนัมัสเสมนาปเชมะจาปิสัสสัตสุปัสันจิตตาตัทานุปาริยาปาริจาริยาสัารตาจปุญเยนะตัทธสุขเตนะผสุขีภเวโมเตเชนะตัสสะจัสถาปิสุวัติหนตุโยเจถธรรมะ วินัยามหิปมาณภูตโลกุุตตาไรพิชมยโยนิยโตสุพโชังตัดโสปนิสชยยจายายายัมปิหูตตวัตโุตเยปริจิตโตสุภาษาธตาโรแป้นมการาสิทธิคาถา โยจกคุมาโมหะมลาประกัศโทสามังว่าพุทโธสุขโตวิมุตโตมาราสปาสาวินิโมจิยันโตบาลเปสิเขมังชะนะตังวินัยอย่างพุทธมโหรันตังศิรสานะมามีโลกัาสนานารถจวินายกัญจตันเตชะสาเตชะสยเสติหตุสัพพันตรายาจวินาสเมตุธมมรชโยโยวิยาทัต สัสถ์ทูทัสเสสิโลกัสวิโสธิมัคขังนิยานิโกธรรมะธรัสัทารีสาตาวโหสันติการรสุจินนโอธรรมมังวรันตามสรสานมามิโมหะปทาลังอุปสัรตทาหังกันเตชะสาเตชะยสิทธิโหนโตสัพันตรายาจวินาเสมโตสัทธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสปะปูปะกิเลสเชตาสันโตสัญญาสันตินิโยโกจะสวาคาตธรรมมัง วิธีตังกโรติสงคัญว่ารังตังศิรสา,าณามามีพุทธานุพุทธาสามรยสิทธิทิฏฐิตันเต,ตชะสาเตชะเยสิตีโหนตุสัพพันตารายาจวินาสเมโตก้วตาวส่วนนโมการอัธากคขา,คา,คา,คานโมอรหัโตสัมมาสัมพุทธาสัมหสิโนนโมอุตตมะธรรมสัสสสวะขาตัสเสวเตนิธานโมมหาสังภาสสาปิสุทวฏ วิสุธทธสีลธิติโนนะโมโอมาตายารัตัสัรตนตยัสสะทุกานะโมโอมะกาติตัสตัสวัตดุตยัยยาสปินะโมการาะภาเวนวิขันชนตุปัตถวานะโมการานุภาเวนสวัสทิโหนตุสัพพทานะโมการัสเตเชนะวิธิมีโหมิเตชวาเศบบทสวดมหาสมัยสูตร เอว่าเมสุตาเม็กาสมัยย่างพักว่าสักสุวิหารติกะเปลววัดทศมีมหาวเนมหาตาพิกคุ้งเคนัสอาทิปัญจมรรมเตหิพิ่คุ้เตหิสัพเพเหวารหันเตหิทศสิจโลกะรัฐุหิเตวะตาเยี่ยปุยเอ็งนัสรณีปฤตตาหอนติกวันตังทัศน์นะเอ็งพี่คุ้งเขนัตะโกจุตุนนะ สุทธาวาสกกายกานเหวานงเอตถะโหสิยังโ้ภะคกวาสกิษสุวิหารติคเประวัทุสเนมมหาวเนมหาตาภิกุสังเคนาสัทถิปัญจมัมเตหิภิกษุเตหิสัพเพเหวาราหันเทหิทัศหิโลกาชาตุหิเทวาชายภูยานาสานิปิตตาห์หงติพะกวันต่างหาสนาเยภิกุสังฆัตยานุนัมยัม บีเอนะพักเ้าเนุปสกมยามาอุปสกมตว่าพัก้าวัตสันติกเจอกัา่าหาเสยยามาติอัตาเทวตาเสยยถาปน้มาพลวาปุริโสสมนิิตังวาฟาหังปัสสาวรยปัสสาวรตังว่าฟาหังสมนิชะยเอวเมวสุทาวาเสสุเทวสุนรตาพักวัดตัวปุริโตปัตุรหังสุวัตเ้ a ตาเทวตาพักวันต้ภจวาเอกมันตัหังสุก ทิตาโวเอกาทีเหว่าตาพกโวโตสันติเกียมังขาทังอภาษสิมหาสมยโยวาป็นสมิงทเหว่กายาสมาคตาอาคตามหิมังขามสมัยังทักิตาเยวอป็ราชิตุสังสันติอตะโวอป็ราเทว่าตาพกโวโตสันติเกียมังขาทังอภาษสิตราตบิกขโวสมาทังสุจิตตาอัตโนุชุกัมกัสสาราธีวเนตานิเหตว่าอินสิยานิราคันติบันติตาติอัตขโวอป็รา தேவ 왔다바꿔왔다산티케임ัง카랑아파디챗와키랑챗와팔레항인타키랑오하타메메샤테처라데소타위말아자코마타수탄타수소나카티에타코와파라 เทวตาพุกกวตสันติเกอิมังขาทังอาภัสยเยกีิพุทธะสรานักตาเสนาเตคมิสันติอภัยภูมิวะฮ์เยมานุสังเฮังเทวกายาบริบูรย์สันติติยตโคงหวพกวาบิกุอามันเตสิเยปูเยนะภิกเวสัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปิตาโหติรธาฟตังหาสนาเยพิกุสังหาจั้ ये पितै भीख होए अहेसुमति तबा था नगरान तो सम्मा संपूर्था ते संपीपकवंता नां ये तो बरा मार ये वट हेवा तासानी परिता अहेसुम सही था पिमाय हां ये दरी ये पितै भीख होए होवे संती ना अदमा था नगरान सम्मा संपूर्था ते संपीपकवंता नां ये तो बरा मार ये वट हेवा तासानी परिता होवे ऐ दरही आज खी सामी भीख हुए थे वो काया नंगा मानी कितने सामी भीख हुए थे वो काया नंगा मानी थे से सामी भीख हुए थे वो काया नंगा मानी ताजुना ताजुकांग नमस्कारो तपासे सामी ते वम्बन्ते दिखो ते भिखु पकवतो बंता सो तुम खवा ऐ तथवो जा छिलो कमलो कस सामी या तथुम्मा तथा सिताय सिताकीर्का फरामह तमना सास दुधावी पासन न मनावी रागिंजो पंजस्ते आवने का पिलोवा थवे तो आमंदे ही सत्ता सा सावते सास नेरते रहो काय आभी कंताते विशाना तभी कबोते जा तपमंगरों से तो आपो था सास सा नाते संपातुरु या ना अमरुत सान था सना สหัสส so so ังอาตสัตเรนสังเอกสาสานังอนุสานะมาธตุงอภัปเกณฑ์ณธรรมาตุคงดิสาสัพพะกุฏาหุงตาจาสัพพังกบิญญายบววคิตวานะสักุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกศาสเนระเตเทวกายภิกขันตาเตวิชานาทภิกขวเยงวหังเขตยิสังมิขีรัยอนุปภัสสาวสาตสาสาวิยาคภุมมะ

Sora sa sahaya kana na tawan dino iti mantau si dimantau wana wanto ya sa mo thamana na, mo piku samiting mo nang we samita pan sa kana na tawan dino iti mantau si dimantau wana wanto ya sa sino mo mo piku na, samiting mo na, kumpi rola sa kayo we pura sa diwe sa pinyo nang sa yakana bayro pa sa dikumpiro ra sa kay ko so pa ka sabiting ko na kung may tisang sa tatarato pa sa tatikan sa pa na ari pati mara sa ay sa kiso po sa pita sa pa inha na mama hapala iti manto si de manto wana manto yas sa sino mo thaman na di ka piko na sabiting ko na sa kinasa tisang ra sa wino ho tapos sa dikumpan thanang อาทิติมหาราชายสัสิโสปุตตาภิตสภาวอินทหะนามมหัละไที่มันโตชิดมันโตวันนโตยสัจีนมหมานาิกามุกปนังมิติวะนปมาิสังราชาวิรูปโคสตีนานังอิติมหาราชายสัสิโสปตาิตสภาวอินน้มมหะที่มันโตชิดมันโตวันนโตยสัจีนมหมานาิกามุกปนังมิติวะนอุตรระทสังราชาคเอโรตัสสตียาคานัง อาทิตย์ปฏิมาหาราชายสัชิโสปตาปิตาสะพาวอินธนามามฆภลายที่มันโตชิติมันโตวนหมันโตยาสัชินโอมทมานาบิกาโมภิกุนังสมิติวนาปุรมาทิสังทาราทวทักินีนิมิโรหกโกปัจฉิมนวิโรปัโคกุเวโรตราทิสังจัตตารโวเตมหาราชาสุบันตาเจโรชิสาทาทัลมนาอาลุสุบเนกาปิโลวะทเวเตสังมายาวิโนทัสสาคูวะจริกาสธามายากุเวตุเวเนตุวิภู จะวิพตุลาชันท่านโอการมสิทโทจะกินโนทันตุนิทันโตจะปนาโทโอ้บํัญญัติเทวสูตโตจะมาตริจิตะเีโนจะคันธโพนโอราชาชโนสโพอ้าคูปันจะสีโคจริติภูรุสุริวัชชาเอเตจะเจจราชโนคันธภาสาราชุบิโมทามาณาภิกามูภิกุนาสมิติงวนังอัาคูณาภาษาน้าขาเวสาลาสัตว์จักกัมภราสัตราวะอ้าพายาขาสายยาภิติยาบุนาธราธาจัอ้าคูนาข้ายสัสิโนเอราวันโนมหานาโ้าวสุปะคขสมิติงวนัง ये ना खरा से सासा हरा देखी पाद छाप खिम सु सता कोए है या साते वो नंबर से पका छ पर नहीं देते से ना मा अभी अंत का ना खरा छ न मसी सु बना तो के मा का से पुथो तन ना हुआ चाहिए वो भाई ना खास बना सर का सु बुथा छ ता हाथ है ना सु बुथा सु रास ता फा तरो ยศอดีโนกาลกัชามาหสมาสุราธานาเวสษาววปัจิติสุติเตสวราราธนบุติสัตาตาปัจะเปรปุตานาสพเวรโรจนามมกสัตหนตัวาพริเสษนางราหุพัฒมุกพาขคมสมโยยธานิพันธันเตปิกุนางชมิติงวะนางบ๊อเจเทวปรวิจะตโชวโยทะักขมวารุณาวารุณาเทวาสสมมเจยสัสห เมตตาตโนนาการิกาอาคูเทวายสัสนโนทะเทเทรากกยาสเพนานาตวันตินอิทิมัโตชุติมัโตวนาวันโตเยสัสนโนมุธมานาภิกขมุภิกุนาสมิติมณังเวทุจะเทวาสาลิจะสมารจเวยะมาจันทสุปิริสาเทวาจันทมาคูปุระกิตาสุรเรสุปิริสาเทวาสุเรมาคูปุระกิตานัคันตานิปุระกิตวาอาโคมันทถวาลาคกาวสุนังวาสุโศเสโทสักโกปัชฌปุรินโรสเลเระยาสเพนานาตวันตินอิทิมัโตชุติมัโตวนาวันโตเยสัสนโนมุธมานา อภิกรมโมิโกนัสมิติง่อนงาูสาคเทวราชลมิสายวาริสักาจเริชั้จูมาปุพันภาสิโนวารุนัสทธมาจัจุตาจเนชกาจุรยรุจิราอาคูอาคูอาสวราชินโนธเสเทิธาากายสัพเพนานาตมันิโนอิทิมตชุติมตัววันวันตัะเยสจิโนมรธรรมนาอภิกรรมโมบิโกนัสมิติื่นัสมานามาสมานามนุสมานุสุตตามาขิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสกาทาควรเยเทวายาเจริิตวาสิโน ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวะยัสสชินทะเทเทราชกายาสเพนะนตัววันทิโนอิทิมันตัวชุดมันตัวนะมันตัวยัสสชินุมุธมันน่ะบิคโมบิโกน่ะสมิติมนัสุขคักรุมาห์รุณาคูเวชันสาสหโอทัดตะขันหาปาโมคะอาโหเทวะวิจักขณาสธามอตาหะรักชัน Why is it Áhlac? That's a big one. How old do you think Sinenını, if he goes outside with a licensed car, do you actually know his presence? Of course! Maybe he would have a joyrik but he didn't have a car. It must be difficult for him if he leaves an office because if he is ill and doesn't know his ludd dotted bag or he finds it in the момент he goes outside, he shouldn't say that because, for him, sinenını, could he possibly keep bay id by the old car that he owns him? สาธิษฐานสหบูทชาติมักีลังโอคตินามนาสวังท่าเคโมขัตารังนาคังจันทวัสิตาติตังสุพรามาปรมาโตจะปุตไตทอธิมาตุสาสสนงกุมาโอติโสตโสปาคัสมิติวะนังสาสพรามาโลกานามาพรามาปิติทิติอุปปันโนชุติมันโตสมากายโยยะสาสิโส ทศชยที่สราอาคูบันเจกวสวัติโนเตสัจมณสัตว์อาคาหาริตัวปริวาริตเตสภัิกันเตินที่เวสุภาพกมารศเนานิกามีปัญสกันหาสมัติยังเอธขันหาทพันธะาทาราเคนนพันธะมัทโวสมันตาปริวาริทธรมววมุทิจโกจินาอัอีติอัมหาเซโนกันหาศรนัง Apa sih di na terama hajar saran ketawa na kaya itu wangi apa us kong ya kau tadi yang tahu suwi cukup atau baju tha waktu sang yang wasi ya wau wana cakuma aman tadi setelah sawa kesa senira na kan tate wisana tapi kau tadi saat apa makarung setawa kau tadi sasa nesang terakhir hipaka mung ne sang romam pisinyo tapi sang sasino mau tante sawa kau kate ชาเนสุตาติสิบเอ็ดบมสวดมังคลาสุตังเสวนาจะพาลนางปันทิตานาจะเสวนาปูชาจะปูชนียานางเอตัมมังคลามุตมังปฏิรูปะเทสวาวโสจะปุเพจะกตะาุญณตาอัตตะสัมมาปนิธิจะเอตัมมังคลามุตมังพาหุสัจจะสิปันจ่า วินัยโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจธรรมขันมุตตรรมมาตับิตุขปัทานังปุตตการสศังฆโหอันาคุลาจะธรรมตาเอตมรรมขันมุตตมังทานนจะธรรมะจาริยาจะยาตะกาณนัจะสังฆโหอนนาวชานิกรรมานิเอตมรรมขันมุตตมังอารติวิรติปาปามัชฌปานาจัสัญญโมอปปมาโทจัธรรมเมสุเอตมรรมขันมุตตมังคารโวจันิวาโตจั สันตุตีจะกตัญญูตากาเลนะธรรมมสวนังอตัมมังคันมุตมังคันตีจะโสวจะสตาสามานะานาจะทัศนงังกาเลนะธรรมะสกักะใชอตัมมังคัมุตัมังตโปจะธรมมะจะริยจะอริยสัจานะทัศนานิพพานะสัจจิกริยจาจะเอตัมมังคมมงาาัมุตัมมพุทธัสสะโลกะธรรมเมหิจิตตัง ยัสสนากบมปัิอโศการวิราชังเขมังเอตังมังคารมุตตมังเอตังทีสานิกตวานะสัพพัทมาปราชิตาสัพพัทโสทิงขัจันติตันเตสังมังคารมุตตมันเตสิบสองวสุรตันนปรียังเกณฑ์ชีวิตตังอิทวะหัร่งวาสักเทสวยังรีตันนังบณีตังนโนสมังอาทิตถาคตะยินทับปิพุทธรัตนังบันิตังเอนทับสัจเจนสุวติโหตุนุขยังวิราคังบัตังปันิตังยะนทัชคัสกยมุนี สมาธิโตนะเตนะธรรมเนสมาธิเก่ิีธรรมบิธมนรัตนางบันิต่งเอเตนะสัตเจนสัวัติโวนตุยามพุทธสเสนาเปรว่านายีสุิสมาธิมานาตริกันยมาหสมาธินาเตนะสมโณวิชติธรรมิธรรมเมราตนาบันิต่งเอเตนะสัตเจนสัวทติโหนตุเยปุขวราถัสตาปัสสัตาจัตตารตานิยุคานิโวนตุเตยหาินัยย suka ta sa sawa ka ite su ni mahapalani dham bisangke ratana bani tang e'tay na sa na suwati honto to yesu piyutta sa tan ni kai ko ธรมชาสนมิเตปฏิปตามทขันหรัตามุรานีพุติชมานายธรรมิสังเรตนาบนีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติหตุีนัปุรานัง่งนิสมภวังวิรัติตายะติเกโสิมิเตนภิชาวิโรดิชนานิพันติรยรยัมบาีโปธมิสังเชรตนาบนีตังเอเตนะสัจเจนะสวติหนโิบาบสธรรมบทศาสวะ อัตาเวชิตังเสยโยจายังอิตาราปชาอัตาทันตัสปโสสัสนิจังสัญญาตจาริโนเนวเทวนคันธโพนมาโรสหพรมุนาชิตังอาปชิตังกะยิราตถาปะโรปัสสะชันตุโนสิบสี่บสวดตเกาปุตสสูตรภาษิตะมีทางเตนะภควตาชาณตาปัสตาอรหัตสัมมาสพุทเทนะอาถาตุม เหมาอนโนสเวนมาปารมาปารายมาอิติกิรายมาเปอกตสัมปทานีนมาตักกะเหตุมานักยะคะาเหนนมาอาการะปะริวิตะเกนมาเทเทนิชานคันติยามาพะพาโรปตายมาสมโนโนคาโรยธาตุเมเหอัตตะนาวะชนนยะราอิเมธมามาุสะราอิเมธมามาสาวัชาอิเมธมมา วิญญูกริตาิเมธัมมะสมัตตาสมาจินาอะหิตายะทุขายะสมตันติอัฏฐตุเมเหปะชะเหยียธายธาตุเมเหอัตตนาวชนญยาธาอิเมธัมมะปุสราอิเมธัมมะนาวชัยเมธัมมะวิญญยปัสสทธาอิเมธัมมะสมัตตาสมาจินาหิตายะสุขายะสมตันเตอัฏฐตุเมเหโอปะสัมปะชะวิหารียธาเต 15บทสวดอุปะเนยสสตอุปะนิยติชีว old, pues ิตต mm ัมมะปะมายูชารโรปะนีตัสสนาสันติตนาเอตังพยายามารเนเปขมานปุญญานิกะยิราธาสุขาวะหานิอุปะนิยติชีวิตตัมมะปะมายังชารโรปะนีตัสสนาสันติตนาเอตังพยายามมารเนเปขมาโนโลกามิสังปะชะเหตสันติเปโขโยทะ ตาเยนะสัญญาโมว่าจายะโุทะเจตาัสสาตังตัสาตาสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมามโนปะการโรเดปุญังธัมโมฮเวรคติธรรมะจาริงธัมโมสุจินโนสุขะมาวหาติเอสานิสังโสดมเมสุจินเนนะทุกขเติงคัจจติธรรมะจาริสเพสังขาระอนาจาติ ยถาปัญญายถาปสติอถานิพินทติทุเขสมโควิสุทธิยาสเพสังขาราทุขาติยถาปัญญายถาปสติอถานิพินทติทุเขสมโควิสุทธิยาสเพธรรมานาตตาติยถาปัญญายปัปสติอถานิพินทติทุเขสมโควิสุทธิยาสิบหกบทสวดอปันนกชาดกอปันนกถานะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตัธัญญาเมทาวีตังคันเหยยะอปันนกัง พระหงเวสารานังยันติปปพตตานิวนานิจะอารามราโลกะเจตยานิมนุสสาพายตาชิตานตังของสารานังเขมังนตังสารานาังมุตตังนตังสารานังมาขมัสสะพาทุขาปมุจติโยจะพุทธจะธรรมจะสังฆจะสารานังคโตจาตาริย,รยสัจจานิสัมมาปัญญายาปสุติทุกขันทุกขัสมุป,ปาทาังทุขาสัะจจะอาติกมังอริยจะ อธิฐานที่กางท้โคปะสัมาขานินางเอตังโคสารนังเขมังเอตังสารามุตตะมังเอตังสารานามะคมาสภะทุกขาระพมจติสิบเจ็ดบทสวนพัทธเกราตตคาถาอาทิตตาง้นว่าเขาไม่ยานปฏิกรงเขนาคตังพวกคนไม่ค่อยคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงและทีตจำไปทนนั้นตางอัปปัตเจนนากตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็ไปนลาไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็ไม่ยังมาไม่ถึงปัจเจ ปัจจุบันนะจยยตะโยธรรมังตถาทตถาวิปัสสติอาศะหิระอาศังกุปันตาวิธามนุพัลวัยเยก็บุคคลใดเห็นใจทำปัจจุบันไม่งอนเงี้ยไม่คล่องแคล่วได้ทำน,นั้นได้บุคคลน,นั้นพึงเจริญทำนั้นเนื่องๆให้ปลุกปงเถิดอาเชวะกิจะมาตะปังโกชัย,ยามะรานสุเวเพิ่งเท่าความีเสียในวันนี้แหละค่ะเราจะรู้ความตายในวันพรุ่ง และฮินสังฆารันเตนะมหาเสนินมจุนนะเพราะว่าความผาเพี้ยนกับมจุราผู้มีเสน่ห์่านั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหราตมาตันทิตังตังเวปะเทกะระโตเตสันโตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมแม่บุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เสียดขานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว้วว่าผู้มีราตินหนึ่งเจริญด้ประการชนิดแลชิดบ่ายบทสดอภินาถปัจเวคณาปาัทะ ชราธรรมโมหิชาธรรมอนาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล้มพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมหิพยาธิอนาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล้มพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้บารณะทรรมโมหิบารณะอนาติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล้มพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิไมบีหิมะนาปีหินานาภาวะวินาภาวะเราจะละเว้นเป็นต่างคือว่าจะต้องได้พัดพระจ้าของเราของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกามสกโกหิมะทายาทกามโยนิกามาพันทุกามาปฏิสัณนา เรามีการเป็นขอของตัิมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นแรงเกิดมีการเป็นผู้ติดตามมีการเป็นที่เพื่ออาศัยยังกรรมการิษามีการละยานางวาปะปะกังวาตัสทายาทภวิษณมีเราทํากรรมในว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นเสียไปได้วางอหเหตอภิธรรมประจวิตตภาวเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกันทุกันเถิดสิบเก้าวัสวดเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกข์ภาตา้งนิดทุกข์ภาพอภปัตตานิพัยาโสกภาพตา้งนิโสกหุนตุสัพเพปิปปานิโนเอตาวาตาจฉามีสัพพตัปุญญาสัพพะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปเดชิติยาทานังทันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพราภาวนาพิรตาหุนตุขัตตุเทวตาขตาสัพเพพุทธาพระลักษตาปัจเจกานันจะยังพะลังอรันตานันจะเตชะนรักขังพันธามิสัพพาศู ยี icate, ่ส anyway, ิบบสวเทวตาปฏิทานนะคะถานธรรมยังปฏิทานนะคะท้ายโยพนาเมเซย่าเทวตาสันติวิหารวาวสินีทูเบยเขาเรโพอิีกเรตเินเดินตาธรรมธานนีนภวันตุปภชิตาโสติงกโรเตทวิหารวันทะเรเทราจามชานวกาจพิกโวสดรไมิกาดานปฏิโยบาสกาคามาจะเทสานิคมาจิสราสาปานภูตาสุขิตาพวันตุเตชราบุชายเย ปิจอันทสัมาวาสังเสทชาตาอทโวบปปาติกานิยานิคังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุขัสกะกรนตุสังขัยังธาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมัทราจะปุขราสังโฆโหตุสมโควาอาทายาจิตายจามีราคันตุสธรมโมสัพเพปิธรรมนจาริโนบุทิสัมปาปุนยามาธรรมเมอริยาปเวทิเตยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปฏิทานะคาถา พันธมยังปฏิทานนะคะทายโยพนามาเซปุญญสิธานิกตัสยานัตญานิกตานิเมเตสจะพาคิโนโหนโตสา,ตานานตาปะมานกาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดน,นี้และแห่งบุญทั้งหลายอยื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปยาคุณะวันตาจะาไมา่ห่างมาตาปิตาทาโยทิถาเมจาปะยะทิถาวะอันเย มาชะตะเวริโนคเคยชอบเราได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีมันดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ขา้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทุ้งห่ายอื่นที่เป็นกลางสัตาติทันติโลก,กัสเมิงเตพรมมาจาตุโยนิกาปัญเจกะจะตุโวการาสามสารันตาพระว่าพระเวและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามตัวในกำเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเย,ยนปฏิหาระเม,มอนุโมทันตุเตสย,งยังเยจิมังนับปชานานติเตเทวาเตสังนิเวทยุงสัตว์เหลาา่านั้นทราบเกินให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแกสัตว์เหล่านั้นไม่ยาธินานาปุญญานางอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสตาสทา,าโอโหตุอเวราสุขชีวิโนโนเขมาป,ปะ ะทันจะบัโปตุเตสาสาส,าสิชตั้งสภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบนทั้งหลายที่เข้าเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวีอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความวังอังนดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะทิฏฐนอนุภาพแห่งความเพียและอน,นิี้ส่งแห่งการบูชาพระรัตนาตราัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสุตรพะปรเดและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสด,ดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผลจากถูกภัยดึงปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกและทางธรรมขอช่วยเทพเทวราทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสาธยายบสทยยบสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่อนุโมทนาแล้วปรมในความมีแก่ข้าพเจ้าและวัตรมงคลพักริ่งภริพินาดวดมฤีสมเด็จพญานสังวร พอประวันติววิหารตลอดจนบัรพบุรคลทั้งหลายที่สามสิ่งทั้งขึ้นทั้งที่ทผ่านมาและที่จะสร้างแนนาคตขอจงเปลี่ยมเ้ื่องหนุภาะแห่งพระประเรศค่มะอมองคลในพระคาาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์กการเธอสาธุ